ต่อไป จะได้แสดงธรรมะ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องด้วย การอบรมจิตคือสมาธิภาวนา การทำใจให้สงบ เรียกกันว่าสมาธิ หรือสมถะ ใจสงบแล้ว มีคุณมีประโยชน์ มากมายเหลือประมาณ พร้อมทั้งเป็นบุญอันล้ำเลิศ ที่เกิดจากจิตสงบ การที่จะทำให้ใจของเราสงบได้ ก็ต้องมีสติปัญญาคือหาอุบายต่างๆ เป็นต้นว่า <coughs> ตั้งใจนึกถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไว้เป็นอารมณ์ของใจ เช่นนึกถึงคำว่าพุทโธ หรือ จะเกี่ยวข้อง สัมพันธ์กับลมหายใจเข้าออก ดังที่ปฏิบัติกันอยู่ว่า พุทโธพุทโธ ตามจังหวะของลมหายใจเข้าออกด้วยก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง มีสติ รู้อยู่กับ ที่จิตนึกคือใจนึก ที่นึกว่าพุทก็รู้โธก็รู้ อย่าพลั้งอย่าเผลออย่าพลาด แต่ถึงแต่ก็ไม่ถึงกับว่า ต้องข่มจิต หรือ ปล่อยวางจนเกินไป พึงประคองจิตไว้เป็นกลางๆ ถ้ากำหนดลมหายใจเข้าออก ก็กำหนดอย่างธรรมชาติ หายใจเข้าธรรมชาติหายใจออกธรรมชาติ มีสติรู้อยู่ทั้งเข้าทั้งออก ดังนี้ดูก่อน ถ้า หายใจเข้าออกโดยธรรมชาติ บังคับจิตไม่ได้ จึงควรหาอุบาย เช่นหายใจเข้าออกให้เร็วๆหรือช้าๆยันๆอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือ ไม่เกี่ยวกับลมหายใจเข้าออก มีสติดูอยู่ที่จิตจิตคือผู้นึกผู้คิด จิตนึกว่าพุทว่าโธว่าพุทว่าโธ ก็มีสติรู้อยู่แล้วนึกให้เร็วๆพุทโธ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 เร็วๆ แต่ต้องมีสติตามรู้อยู่ทุกขณะเช่นเดียวกัน นี่เป็นอุบายเบื้องต้น ทีนี้พูดถึง เมื่อจิตสงบแล้ว จิตเป็นสมาธิ พอเริ่มจะเป็นสมาธิก็จะรู้สึกว่า จิตนั้นเบาๆแต่สำหรับคนใหม่ๆจิตที่เริ่มเป็นสมาธิใหม่ๆบางทีไม่รู้ ภาวนาเพลินไปแล้วจิตสงบวูบลง เหมือนกับดาวตก แล้วไปหยุดสว่าง จิตก็ดิ่งตรงอยู่กับสว่าง ตอนนั้นบางทีก็ลืมตัว สำหรับผู้ที่ยังไม่ชำนาญ และ สิ่งอื่นไม่อยากนึกอยากดูอยากรู้อยู่เฉพาะความสงบความสว่างนั้น บางคนภาวนาก็เป็นอย่างนี้แต่บางคนก็ สงบลงเฉยๆใจเบาขึ้นแล้วก็สงบเฉยๆ อยู่ได้นานบ้างไม่ได้นานบ้าง ถ้าไม่ได้นานเขาเรียกขณิกะสมาธิถ้าในนานหน่อยก็เป็นอุปจารสมาธิ ถ้าจนแน่วแน่ ในทางจิต มีจิตเป็นหนึ่งเหมือนกับลืมกายเป็นอัปปนาสมาธิ จิตที่เป็นสมาธิแล้ว โดยวิธีการวิธีใดในวิธีหนึ่งที่เกิดขึ้น อย่าไปยินดีในความติด อย่าไปทำความอยากให้เกิดขึ้น สมาธิที่จะเกิดขึ้นนั้น ต้องปล่อยความอยากสมาธิ และต้องไม่ต้องเบื่อสมาธิ วางใจไว้ตรงกลาง <coughs> สมาธิจึงจะเกิดขึ้นได้ พร้อมกับปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง สมาธิที่ท่านจัดว่า เป็นธรรม ในขั้นโลกิยะ คือเกิดขึ้นได้แล้วก็เสื่อมไป จิตที่เป็นสมาธินิ่งแล้วไม่เป็นตลอดไป บางทีเป็นแล้วไม่เป็นอีกเลยก็มี <coughs> จึงต้องวางใจเป็นกลางยิ่ง ไปนึกอยากให้เกิดมากเพียงใด ก็จะไม่เกิดเพราะความนึก อยากให้เกิดนั้นเป็นกิเลสชั้นละเอียด ไปข่มหรือไปบังคับอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อให้เกิดสมาธิสมาธิก็ไม่เกิด เพราะหยาบเกินไป จิตที่จะเป็นสมาธิจึงต้องเป็นกลางๆที่กล่าวว่าสมาธิ เกิดขึ้นและเสื่อมไปได้เพราะสมาธิเป็น โลกิยะ เป็นธรรมขั้นโลกิยะ คือเกิดขึ้นและเสื่อมไปได้ ไม่เหมือนกับอริยบุคคลสี่ประเภท คือพระโสดาบันพระสกทาคามี พระอนาคามีพระอรหันต์ ท่านเหล่านั้นบรรลุธรรมนั้นแล้วสิ่งนั้นไม่เสื่อมไป ตัดกิเลสข้อใดขาดแล้วข้อนั้นไม่เกิดขึ้นอีกเรียกว่าไม่เสื่อมไป ธรรมขั้นนั้นจึงเรียกว่าโลกุตระ คือ อยู่เหนือของวิสัยของโลก วิสัยของโลกคือเกิดขึ้นเสื่อมไปเกิดขึ้นดับไป แต่สิ่งที่อยู่เหนือของวิสัยของโลก สิ่งใดสิ่งหนึ่ง คุณธรรมที่เกิดขึ้นแล้วตัดกิเลสข้อไหนได้แล้วข้อนั้นไม่เกิดขึ้นอีก เป็นอกุปธรรม คือธรรมที่ไม่กำเริบแล้ว นี้เรียกว่าโลกุตระธรรม สมาธิที่เรียกว่าโลกิยะ ถึงแม้จิตเป็นสมาธิแล้วจะอิ่ม นิ่ง เป็นอารมณ์หนึ่ง จะได้อยู่ เป็นพักใหญ่ๆก็ดีเป็นวันเป็นคืนก็ดีสามวันสามคืนก็ดี หรือมากกว่านั้นก็ดี ก็จัดว่าเป็นโลกิยะ เพราะในขณะจิตสงบนั้น รวมเอาตัวคือกายวาจาใจนี้เข้าไว้ด้วย ถือว่าอารมณ์นี้เป็นความสุขของตัวเรา ยินดีและอิ่ม ปรีดาอยู่กับความสุขที่เกิดจากจิตนั้น พร้อมด้วยรวบรวมกาย นี้เข้าไปไว้ด้วย ยึดถือกายนี้ว่าเป็นสุขด้วย ยึดถือกายนี้ว่า ไม่มีทุกข์ด้วย ไม่น่ามีอะไรเสื่อมไปด้วย เพราะฉะนั้นกิริยาที่ครอบงำความยึดถืออยู่นี้ จึงยังไม่ถึงกระแสของโลกุตระธรรม เหมือนดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า ฌานที่สาม มีปิติกับสุข มีปิมีสุขกับเอกคตา คือความติดอยู่ในความสุขนั้น พอถึงฌานที่สี่ ท่านกล่าวว่า มีเอกคตาและอุเบกขา ความสุขของฌานที่สามหายไป เพราะความละเอียดของฌานที่สี่ ความประณีตของฌานที่สี่ ที่ท่านกล่าวว่า ที่ใดยังมีสุขที่นั้นย่อมมีทุกข์ ดังนั้นสุขเมื่อเกิดขึ้นก็แปรเปลี่ยนไปเป็นทุกข์ได้ ส่วนฌานที่สี่ มีเอกคตาและอุเบกขา